แบบฝึกหัดหน้า 61 เนาะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 9.4 นะคะ แบบฝึกหัดใน 9.4 นี้เขาบอกว่าให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตามข้อกำหนด โดยพร้อมระบุชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยมีกำหนดให้ว่ารูปสี่เหลี่ยม 1 ช่องใช่ไหมคะ แทนความยาวด้านละ1เซนติเมตรเนาะ ก็คือ 1 ช่องเนี่ยแทน 1 เซนนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เราเรียนไปมีกี่ชนิดคะ มีกี่ชนิดคะ 2 ชนิดก็คือรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้ากับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะมาดูกันในข้อที่1เนาะ ข้อที่1บอกว่าให้สร้างรูปสี่เหลี่ยม CDEF นะคะ ที่มีด้าน CD ยาว 3 เซนติเมตร และด้าน DE ยาว 2 เซนติเมตร ขั้นแรกนะคะ ทำยังไงเอ่ย ทำไงคะ เอาไม้บรรทัดขึ้นมาเลยนะคะ เอาไม้บรรทัดขึ้นมา อันแรกเลยเราจะสร้างเส้น CD นะคะ CD ยาวกี่เซนคะ 3 เซนติเมตร 3 เซนติเมตรเท่ากับกี่ช่อง 3 ช่อง เพราะเขากำหนดมาว่าช่องละ1 เซนติเมตร ดังนั้นนะคะ ลาก 3 ช่องนะคะกำหนดไว้นะคะว่าคือ C D ต่อไปสร้างด้าน DE ยาว 2 เซนติเมตร 2 เซนติเมตร กี่ช่องคะ 2 ช่อง ถูกต้องไหมคะ แล้วด้าน DE เนี่ยจะต้องต่อจากด้านตัว D ลงมา ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในแนวตั้งแบบนี้นะคะ ลากลงมาอีก 2 ช่อง ปึ๊บ ลงมาคือจุดอะไรคะ D อะไร D อะไรคะ DE ก็ใส่ E ไป โอเคไหม แค่นี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมยัง ยัง เราก็ลากต่อไปให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมให้ครบนะคะลากเลย แล้วก็เหลืออีกหนึ่งชื่อที่เรายังไม่ได้เขียนหนึ่งตัวอักษรคือตัวอะไรคะF แล้วลองไล่ดูซิว่าอ่านถูกต้องไหม C D E F แค่นี้เองเสร็จแล้ว แล้วก็ตอบค่ะว่าสี่เหลี่ยม C D E F เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดไหน ผืนผ้าก็เขียนไปเลยค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แค่นี้ โอเคไหมคะ ข้อ1นะคะ ผ่านไป ต่อไป ข้อที่ 1 เสร็จไหม เสร็จนะคะ ต่อไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 บอกว่าให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ DFGH ที่มีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง 3 เซนติเมตร ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง เพราะนั้นนักเรียนต้องตีโจทย์ให้ได้นะคะ ว่าด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างหมายความว่าอะไร โดยเขาบอกว่ากำหนดให้ด้าน FG เนี่ยเป็นด้านกว้างนะคะ แสดงว่าด้านทุกด้านเท่ากันไหมเนี่ยข้อนี้ ไม่เท่า เพราะด้านกว้างกับด้านยาวยังไงก็ไม่เท่าแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนกำหนดก่อนค่ะว่าด้าน FG เนี่ยนักเรียนจะให้มันกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ดี อ่ะกำหนดสิ อ่ะ FG สมมุติยาว 2 สมมุตินะ ยาว 2 ดูก่อนนะคะ ยังไม่ต้องทำนะ FG ใช่ปะคะ แบบนี้สมมติ FG ยาว2เซนติเมตรนะ แล้วเขาบอกว่าด้านยาวมันต้องยาวกว่าด้านกว้าง3เซนติเมตร ตอนนี้ด้านกว้างของเราคือ2ด้านกว้างของเราคือ2ด้านยาวจะต้องยาวกว่าด้านกว้าง3เซน เพราะนั้นด้านยาวต้องยาวเท่าไหร่5เซนติเมตร เก่งมาก เพราะนั้นเราก็ลากต่อไปอีก5ช่องนะคะ แบบนี้ โอเคไหม แล้วก็ประกอบให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ประกอบให้เสร็จแล้วก็เขียนจุดให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ชื่อจุดให้เรียบร้อยเนาะ ก็จะเป็น D F G H ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งในข้อ2เป็นรูปอะไรเหมือนกัน สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็แบบนี้นะคะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ต่อไปข้อ3 นักเรียนลองวิเคราะห์โจทย์ดูนะคะ งานวันนี้นะคะมีอยู่2หน้าก็คือหน้า61นะคะ และหน้า62นะคะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งเนาะ